ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของกับผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับแนวทางฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้อาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยนะครับมาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับวันนี้ผมจะวิเคราะห์ในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับความน่าจะเป็นของฉลากกินแบ่งรัฐบาล ในส่วนของหลักหน่วยล่างเท่านั้น นะครับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับไม่ใช่พูดมากไม่ใช่พูดนานนะครับทุกคนที่ชมผมวิเคราะห์เจาะลึกนะครับความรู้ความสามารถของแต่ละคนไม่เท่าเทียมกันนะครับการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับเพื่อให้ นะครับ คนที่ติดตามชมคลิปผมสมาชิกที่ติดตามชมคลิปผมเข้าใจไปพร้อมเพียงกันนะครับทุกคนโปรดเข้าใจ นะครับในส่วนการวิเคราะห์เจาะลึกนี้นะครับผมจะเริ่มจากวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับ ย้อนสูตรนะครับย้อนสูตรไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสี่เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าสูตรนี้มันเข้ามาตั้งแต่งวดไหนนะครับแล้วก็มันเข้ามายาวมากนะครับถึงแม้ว่าจะมีการหลุดบ้างนะครับแต่ก็นานๆหลุดทีนะครับอยากให้สมาชิกทุกคนเข้าใจตามนี้นะครับไม่ใช่ว่ามาชมคลิปแล้วบอกว่าพูดมากนะครับมาชมคลิปแล้วบอกว่าทำไมเอาสูตรเก่านะครับเอาผลรางวัลเก่าการคำนวณ ย้อนกลับไปเยอะจังนะครับอยากให้ทุกคนรู้ว่านี่แหละ มันเข้ามายาวมากมันเป็นสูตรที่แม่นยำอย่างมาก นะครับตัวเลขหกหลัก ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ มันจะแคบลงนะครับมันจะแคบลงเมื่อไปประกบชุดกันนะครับนี่มันเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกสาธิตให้ดูว่าหกหลักนี้มันแม่นนะครับอย่าเพิ่งดูถูกว่ามันเป็นตัวเลขเยอะ แต่พอเวลาเราไปประกบชุดกันหน่วยล่างประกบกับสิบล่างเอาลูกสามตัวล่างตัดตัวเลขมันจะแคบลงทันทีนะครับมันเป็นสูตรเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นสูตรเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมจะเริ่มจากวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้นะครับผมไม่นับนะครับเพราะว่าวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้เป็นสูตรที่ดีที่สุดนะครับผลรางวัลของวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ ก็จะบวกตามสูตรนะครับสูตรนี้ผมไม่ขอเปิดเผย นะครับเนื่องจากมีผู้ที่ไม่หวังดีนะครับนำสูตรผมไปแสวงหาผลประโยชน์นะครับเรามาดูหน่วยล่างที่มันเข้ายาวเหยียดมากนะครับ ผลรางวัลบวกกันตามสูตรนะครับก็จะได้ตัวเลขหกหลักในงวดวันที่หนึ่งกุมภานะครับตัวเลขหกหลักหน่วยล่างวันที่หนึ่งกุมภาคือหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งผลรางวัลคือ สามศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ด หน่วยล่างคือเจ็ดเห็นไหมครับวันที่สิบหกกุมภา สูตรได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามผลรางวัลคือหกศูนย์สามสามเก้าหน่วยล่างคือเก้า นะครับวันที่หนึ่งมีนานะครับสูตรหน่วยล่างได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผลรางวัลคือห้า สาม แปด เจ็ด สามหน่วยล่างคือสามนะครับ วันที่สิบหกมีนา นะครับสูตรหน่วยล่างสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าผลรางวัลคือสี่ สอง สอง หนึ่ง เก้านะครับหน่วยล่างคือเก้า วันที่หนึ่งเมษายนนะครับสูตรตัวเลขได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผลรางวัลสอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ห้านะครับหน่วยล่างคือห้า วันที่หก สิบหกเมษายนครับสูตรหน่วยล่างได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งผลรางวัลคือเจ็ด แปด เจ็ด ห้า หก หน่วยล่างคือหก นะครับวันที่สองพฤษภานะครับสูตรหน่วยล่างได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองผลรางวัลคือสอง เจ็ด สอง หนึ่ง แปดหน่วยล่างคือแปด วันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับสูตรตัวเลขได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ผลรางวัลคือห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่หน่วยล่างคือสี่ นะครับผมจะอธิบายสั้นๆแบบชัดเจนนะครับคือตัวเลขหกหลัก นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ คือหลักหน่วยล่างนะครับที่ผมให้ในแต่ละงวดตามสูตรมันจะมีสูตรบวกกันชัดเจนนะครับบวกกับผลรางวัลผลรางวัลบวกกันตามสูตรในแต่ละงวดเนาะมันก็จะได้หกหลัก ในงวดถัดไปนะครับตัวเลขหกตัวนี้นะครับถ้าไปพัวพันกับผลรางวัลหน่วยล่างนี่นะครับคือผมขีดไว้ทั้งหมดนี่คือหลักหน่วยล่าง นะครับท่านจะได้รับผลตอบแทนทันทีนะครับใครหลายๆคนที่ชมผมวิเคราะห์เจาะลึกอยู่นี้เห็นหกตัวมันอาจจะเยอะนะครับแต่พอมันไปประกบชุด นะครับสองตัวล่างตรงๆเอาหลักหน่วยล่างไปประกบชุดกับหลักสิบล่างโดยมีรูดสามตัวล่างตัดออกมันจะแคบลงทันทีนะครับมันเยอะหน่อยนะครับตอนนี้มันเยอะแต่มันเป็นแนวทางเท่านั้นครับมันเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับใครจะซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลในส่วนของสองตัวล่างนะครับหลักหน่วยล่างถ้าไม่มีตัวเลขที่ผมกำลังจะวิเคราะห์เจาะลึกงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมนี้นะครับเข้าไปพัวพันไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับเพราะมันเป็นสูตรที่แม่นยำเป็นอย่างมากนะครับเราไปดูหน้าที่สองครับ นะครับสามหน้ากระดาษเลยนะครับหลักหน่วยล่าง นะครับหน้าที่สองวันที่หนึ่งมีนาหนึ่งมิถุนาครับ ก็จะคำนวณได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ผลรางวัล เก้า เจ็ด สอง สี่ ห้า หน่วยล่างคือห้าวันที่สิบหกมิถุนาคำนวณได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งผลรางวัลแปด หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดเห็นไหมครับหน่วยล่างคือเจ็ด วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ สูตรแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามผลรางวัลห้าหนึ่งเจ็ดสองเก้าเห็นไหมครับคือเก้าวันที่สิบหกกรกฎาคมศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ผลรางวัลเจ็ดสองห้าเจ็ดศูนย์เห็นไหมครับศูนย์หน่วยล่าง วันที่หนึ่งสิงหาคมพลาดนะครับข้ามไปวันที่สิบหกสิงหานะครับสูตรหน่วยล่างศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผลรางวัลเจ็ดห้าศูนย์สองสามเห็นไหมครับหน่วยล่างคือสาม หนึ่งกันยานะครับคำนวณได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าผลรางวัลคือสี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เก้าเห็นไหมครับหน่วยล่างคือเก้าวันที่สิบหกกันยาสูตรคำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผลรางวัลเก้า สาม ห้า เก้า ศูนย์เห็นไหมครับ หน่วยล่างคือศูนย์นะครับวันที่หนึ่งตุลานะครับสูตรหน่วยล่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกผลรางวัลหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สามเห็นไหมครับหน่วยล่างคือสาม วันที่สิบหกตุลานะครับสูตรคำนวณได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าผลรางวัลสาม เจ็ด สอง แปด สามเห็นไหมครับหน่วยล่างคือแปดนะครับที่ผมคำนวณเนี่ยสองหน้าสองหน้ากระดาษนะครับมันมีตายอยู่งวดเดียวนะครับใครหลายๆคนบอกว่าทำไมเอาสูตรเก่ามาคำนวณก็คืออยากให้ทุกคนรู้ไงครับ อยากให้ทุกคนที่ชมผมวิเคราะห์เจาะลึกอยู่นี่รู้ว่าโอเคสูตรที่อาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยนำมาคือหลักหน่วยล่างนำมาตั้งแต่นะครับเริ่มเอาตั้งแต่เนี่ยเห็นไหมครับสูตรที่มันเข้ายาวเหยียดมีตายแค่งวดเดียวมีพลาดแค่งวดเดียวนะครับหลักหน่วยล่างเนี่ยคือพลาดหนึ่งสิงหาคม นะครับคืออยากให้รู้ไงไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆโผล่มาวันที่สิบหกธันวาคมเลยมันทำให้ใครที่ติดตามชมผลงานเนี่ยเขาไม่มีความมั่นใจนะครับต้องเข้าใจตามนี้ ไม่ใช่ว่าทำไมเอางวดเก่ามาวิเคราะห์เจาะลึกก็อยากให้รู้ไงก็อยากให้รู้เนี่ยว่ามันเข้ายาวเหยียดมากหลักหน่วยล่างมันมีสูตรของมันชัดเจนนะครับ คือใครหลายคนชอบนะครับชอบวิเคราะห์เจาะลึกไปในทางเสียหาย คือหนึ่งพูดมากสองทำไมเอางวดเก่ามาก็ถ้าผมไม่ไม่ไลฟ์สดอธิบายแบบชัดเจนคนที่เขาไม่รู้เรื่องเขาก็ไม่รู้นะครับ ถ้าผมไม่เอาสูตรเก่าที่มันเข้ายาวเหยียดมา ยกตัวอย่างเอามาเลย เอาวันที่สิบหก ธันวาคมยกมาเลยโป้งเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับคุณจะรู้เหรอว่ามันแม่นยำขนาดไหนมันก็ทำให้เรามีความมั่นใจเพราะว่าเราเอาสูตรที่มันเข้ายาวเหยียดมาเนี่ยมาให้ทุกท่านได้ชมมันก็โอ้มันเป็นสูตรที่เข้าดีเว้ยน่าสนใจเว้ยนั่นแหละครับ สาเหตุที่ทำไมต้องเอาสูตรเก่าๆกลับมาให้ชมนะครับเรามาต่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนมันพลาดนะครับข้ามไปนะครับสูตรหน่วยล่างนะครับวันที่หนึ่งธันวาคมเลยวันที่สิบหก นะครับสิบหกพฤศจิกายนเห็นไหมครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งผลรางวัลคือเจ็ด หก หนึ่ง ห้า เจ็ด หน่วยล่างคือเจ็ด เห็นไหมครับมาตามนัดหนึ่งธันวาคมสูตรที่คำนวณได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามผลรางวัลคือสอง ห้า แปด แปด สองหน่วยล่างคือสอง วันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับหลักหน่วยล่างที่คำนวณได้คือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับนี่มันเป็นแนวทาง นะครับสำหรับใครที่จะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย นะครับหน่วยล่าง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับทำให้ท่านมีความมั่นใจมากขึ้นเอออยากถูกสองตัวล่างไว้อยากถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นี่นะครับถ้าไม่มีตัวนี้มันก็สามารถทำให้ท่าน ไม่ต้องซื้อตัวเลขที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับมันเข้ามาโดยตลอดนะมันมีตายแค่งวดเดียวนะครับหกตัวมันมีโอกาสเข้านะครับหกตัวมาแน่นอนอย่างเงี้ยอย่าดูถูก สี่ตัวที่เหลือมันก็มีโอกาสที่จะตายได้นะครับมันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับใครที่ชมคลิปนี้ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจอาจารย์นันสูตรตัวเลขพารวยนะครับและช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมได้นะครับขอให้วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับหลักหน่วยล่างครับ ครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ